ป่ะ
มึงไปดูดกัญชามาไง
ไม่ได้ดูด
ให้มึงตายโหง
เออ
ต่อหน้าไฟ
จะนี่ไงไฟมันส่องตาอยู่เนี่ย มึงก็ทำให้กูขำมันแหละ
มึงไม่ต้องหรอกมึงขำไหมบ้ามมึงยกมือไหว้ดิ ยกมือไหว้พระมึงนั่งดีๆมึงพูด มึงไปดูดมาไหม
ชาตินี้ชาติไหนก็จะขอไอ้รักไอ้ปลาไปคนเดียวตลอดไป
กูบอกให้มึงมึงพูดอันนี้กูสั่งนี่ กูถามไปดูดกัญชามาไหม
เนี่ยมันขึ้นรถดูมันมึงดูแค่
มึง มึงตอบไปให้ตรงคำถามกู
มึงดูมันขี่รถตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวกูดูมันขี่รถกัน
มึงไปดูดมามึงไปดูดมา
พ่อมึง พ่อมึง มึงกินเหล้ามึงไม่ได้ดูดกัญชาเว้ย
มึงดูตามึงไง
นี่
ฮะ
ตากูตายไปนานแล้ว
บอกว่าฉันไม่เมาเท่าไรแค่อยากให้เธอนั้นได้เข้าใจให้เธอได้รู้ถึงความข้างในเวลาฉันเมาและฉันไม่โกหกว่าฉันไม่เมาเท่าไรแค่อยากให้เธอนั้นได้เข้าใจให้เธอได้รู้ถึงความข้างในเวลาฉันเมาและฉันไม่โกหกใครไม่โกหกใครขอเธอจงมั่นใจ เวลาฉันเมาและฉันไม่โกหกใครไม่โกหกใครขอเธอจงมั่นใจ เวลาฉันเมาและฉันไม่โกหกใคร
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้